สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับแจ้มแทมขอนแก่นครับ วันนี้เรามาเจอกันกับสีแฟนซีสดใส ตะการตาครับ มีส่วนผสมของสีเทา สีส้ม สีอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่อออกมาได้ขนาดนี้นะครับ ผมเรียกว่าสีอานมาแล้วกันประมาณนั้นนะครับ ความเก่าเกมของไก่ 2 ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์ครับ รุ่นลายครามครับ เป็นไก่แก่ประจำบ้านผมเองนะครับ ได้ลูกน้อยมากนะครับ หลายๆท่านก็ติดตามผลงานน้องพวกนี้อยู่นะครับ แต่ความสวยไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของสีสัน อันนี้หางแต่ว่าหางไม่ใช่ไก่พิการนะ หางเขาร่วงครับ ต้องรอชุดใหม่เต็มหางก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของไก่แก่ๆซึ่งมีความสวยงามก็เลยอยากนำเสนอครับ ไม่มีอะไรมากอยากชวนเพื่อนๆมาเลี้ยงน้องไก่กันเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนซีแบบนี้นะครับทอมแทมก็ยังมีน้องไก่เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากมีน้องไก่ไปเลี้ยงนะครับ ก็มาดูได้เลย น้องไก่อยู่จังหวัดขอนแก่นแลนอันนี้ขาสั้นมากเลยนะ สวยมากเลยนะครับ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวน มาเป็นเพื่อนกันครับสองตัวนี้ น่ารักไหม เลี้ยงเฝ้าบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามและที่ชอบไก่แจ้ทอมแทมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้กับน้องไก่แก่ๆ สวัสดีครับ